ทุกคนเขาว่าที่นี่มีเบียร์ลาว Limited Edition ตู้นี้ใช่ไหม เปิด เปิดทุกคน เห็นหรือเปล่าว่าอะไร เบียร์ลาว ว้าว ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย กลีน กลีน เทเลยน้อง พี่พร้อมแล
ว้า
้ว
ว ว้าวสบายดีบ่ ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว อืมโกดังเบียร์ทุกคน
กลมกล่อมไม่ขม
ใครอยากรู้รสชาติโกดังเบียร์ได้เลย สบายดีบ่
ที่เห็นอยู่นี่คือกรีน มีแอลกอฮอล์แค่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เขาทำกรีน ห้าสิบ ปีตัวนี้มาได้ดีเชียว ก็คุณพี่เบียร์ลาวเขาครบรอบอายุ ห้าสิบ ปี ก็เฉลิมฉลองเลยสิคะ ตัว Limited Edition มีมากมาย มาหาดื่มได้ที่โกดังเบียร์
เชียงใหม่ที่ไหน นี่ที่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 นี่
ที่นี่มีหม่าล่าด้วยนะ อร่อยมาก ส้มตำก็อร่อย จิ้มจุ่มก็เด็ด เบียร์มีมากมายมากมี แต่ตอนนี้อยากให้ลองกรีน Limited ตัวนี้จ้า โกดังเบียร์รออยู่นะ มาจากแยกข่วงสิงห์เลยตลาดบริบูรณ์มันนิดเดียว สังเกตซ้ายมือติดโลตัสเล็กๆเล็กๆ มีเบียร์เยอะๆๆๆรออยู่